สวัสดีครับกับช่องช่างมหายุทธอีกตามเคยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการซ่อมไม้ถูพื้นนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ไม้ถูพื้นตัวนี้ก็ราคาก็200กว่าบาทนะครับ ถูไปแป๊บเดียวก็ด้ามหักแล้วนะครับด้ามมันจะประกอบด้วยสองแบบนะครับแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าบางอันมันก็จะมีเกลียวเหลืออยู่นะครับ นะครับเนี่ยด้ามมันก็ดูแล้วครับมันเป็นเหล็กบางๆนะครับเหล็กแผ่นบางๆม้วนมานะครับแล้วก็มาเคลือบด้วยพลาสติกนะครับเนี่ยนะครับ จะมี2อันนะครับ แบบหนึ่ง สวมแล้วกันนะครับ ที่มีไอ้เกลียวอยู่แล้วเราสวมลงไปเฉยเนี่ยครับสวมลงไปนะครับใช้แป๊บอลูมิเนียม1นิ้วนะครับแล้วเราก็เจาะยิงน็อตนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าน็อตสแตนเลส1นิ้วเนี่ยจะสามารถยิงท่ออลูมิเนียมได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเกลียวปล่อยสแตนเลสธรรมดานะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีการใช้ดอกสว่านเจาะนะครับเจาะท่ออลูมิเนียมไปก่อนแล้วก็ยิงน็อตนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะยิงได้ไหม ดูนะครับ ท่อก็ ไม่แข็งหรอกครับแต่ว่าเกลียวปล่อยมันไม่คมนะครับ เกลียวปล่อยสแตนเลสนะครับ ลองยิงดูนะเห็นไหมครับไม่เข้านะครับ ต้อง ใช้วิธีการเจาะแล้วล่ะครับตัวนี้ ต้องเจาะนำก่อนเนาะ ลองดูก่อน อีกครั้งหนึ่งลองตัวสั้นดูเผื่อมันไม่แกว่ง เจาะเข้าไหม ไม่เข้าครับ <laughs> มา ท่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่ตายแล้ว ดอกสว่านขนาด1หุนนะครับหรือว่า4มิลนั่นแหละครับเจาะไปก่อน2รูฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เพื่อที่จะขันน็อตนะ รุ่นนี้มันมีเกลียวอยู่แล้วนะครับตัวสีดำนะครับให้สังเกตนะครับ บนไอ้สีฟ้านะครับมันจะมีเกลียวสีดำอยู่แล้วแล้วก็เจาะลงไปเฉยๆนี่นะครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับจากปลายนะครับ แล้วก็สวมเข้าไป จะครึ่งเซนหรือ1เซนก็ได้นะครับเราก็เจาะ เปลี่ยนหัวยิงเป็นหัวไอ้ไขควงนะครับยิงเกลียวปล่อยลงไป เกลียวปล่อย1นิ้วนะครับ ยิงลงไปเลย ดูให้ตรงนะครับ แล้วก็ หาเกลียวปล่อยยิงเข้าไปอีก1ตัว ฝั่งตรงข้ามกันนะครับที่เราเจาะไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ1อันเล็งดูว่ามันตรงไหมนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยซ่อมให้แม่บ้านมาแล้วครั้งหนึ่งแม่บ้านเขาบอกว่าต้องการแบบนี้นะครับ มันใช้งานดีกว่านะครับกว่าด้ามที่มากับติดตัวมันมานะครับในกรณีที่ไม่มีเกลียวนะครับเราจะใช้ท่อประปานะครับ ไซส์4หุนนะครับตัดประมาณ10 ถึง 15 เซนนะครับ แล้วก็ยิงน็อตเข้าไปก่อนนะครับ เกลียวปล่อย1นิ้วเหมือนเดิมนี่แหละครับยิงเข้าไปหรือจะใช้6หุนก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำ4หุนนะครับมันสั้นไป
Okay.
นะครับยิงเข้าไปเลยครับตัวนี้ ไม่ต้องเจาะเพราะมันเป็นพลาสติกมันยิงเข้าง่าย นะครับ เล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ยิง นะครับ ก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะยิงลงไปอีกนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับตัวนี้ ไม่ถึง10 นาทีนะครับเราก็ทำเสร็จ3 อันแล้ว นะครับ ซึ่ง3 อันนี้ก็ถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะหลักพันนะครับเราก็ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับตัวนี้เนาะ เรามาดูกัน ลดต้นทุนได้ก็เกือบ 400-500 อะครับ ท่ออลูมิเนียมก็ไม่กี่บาทร้านขายของเก่าก็มีขายนะครับ กิโลละ40 บาทนะครับ ก็3 เส้นนี้ก็ประมาณ1 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดิมนะครับเราก็จะมา เจาะนำก่อนนะครับตัวนี้สามารถเจาะขึ้นมาได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ผมแนะนำให้ขึ้นมาประมาณ1 นิ้วหรือว่า2 เซนครึ่งนะครับ จากปลายนะครับ2 เซนครึ่งนะครับเจาะฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ2 รูนะครับ ครับ ดอกสว่านก็ดอกเดิมแล้วก็เปลี่ยนหัวนะครับ ใส่หัวไขควงแล้วก็ยิงกันเข้าไปคราวนี้2 ตัวนะครับฝั่งตรงข้าม เกี่ยวปล่อยก็จะหายากนิดนึงนะครับ เพราะมันตกลงร่อง ดอกสว่านนะครับ ก็แค่2 ตัว ใช้ทั้งหมดก็4 ตัวต่อ1 อันนะครับ ถ้าในกรณีที่มีเกลียวมาแล้วเราก็ใช้แค่2 ตัวนะครับ เพื่อลดต้นทุนใช้งานนะครับ แม่บ้านก็บอกว่าใช้ดีแข็งแรงทนทานเบาดีด้วย ดีกว่าด้ามไม้นะครับ ยิงเข้าไปฝั่งตรงข้าม เล็งให้ตรงนะครับ นี่นะครับ เป็นมาเสร็จนะครับ2 อันนะครับ แม่บ้านทำนะครับ แล้วก็เสร็จยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธด้วยนะครับ เราทำทั้งหมด3 อันนะครับก็ใช้เวลา นะครับไม่ถึง10 นาทีหรอกประมาณ5 นาทีเนาะ แต่ว่าท่อเราไม่ได้ตัดนะครับเราซื้อมาจากร้านขายของเก่ามันยาว1.20 เมตรพอดีนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องช่างมหายุทธแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับผม